สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านนะคะ วันนี้วันที่ 7 พฤษภาคม 2025 พี่น้องคะหลาย ๆ ครั้งชีวิตของเราหรือแม้แต่การงานของเรา เป็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้ ไม่มีอะไรเลยที่มาโดยที่ไม่ได้ถูกครอบครองและครอบคลุมโดยพระเจ้า และเวลาที่พระเจ้าสร้างเราไม่ว่าจะวางเราในตำแหน่งการงานอะไรก็ตาม หรือแม้แต่ ศักดิ์ที่พระเจ้าทรงประทานให้ในฐานะที่เราเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย เราเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเราเป็นลูกนะคะล้วนเป็นสิ่งที่พระเจ้าได้วางไว้ แล้วก็มีพระประสงค์ทำไมเราต้องถูกวางไว้ในครอบครัวนั้นๆ เพื่อพระเจ้าจะทรงเตรียมเราในการปฏิบัติพระเจ้าในตำแหน่งที่เราอยู่ได้นะคะ วันนี้ที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันมีหัวข้อว่ารับการทรงเรียกและตระเตรียมโดยพระเจ้า ในสมัยของพันธสัญญาเดิมนะคะ ตอนที่พระเจ้าได้สั่งสอนชนชาติอิสราเอลให้มีกฎเกณฑ์และกฎหมายของพระเจ้า นอกจากนั้นยังมีสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงสร้างเพื่อจะเป็นสถานที่ที่ประทับของพระเจ้านะคะ ก็มีกฎเกณฑ์ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมให้ ไม่ว่าจะเป็นอพยพในบทที่ 25 ถึง 30 นะคะ พี่น้องไปอ่านนะ ก็จะมีสิ่งต่างๆมากมายที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดไว้เป็นผู้ออกแบบ แล้วมาถึงวันนี้เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันว่า มีชายสองคนนะคะที่ถูกเรียกแล้วก็ถูกเตรียมโดยพระเจ้าเพื่อเขาจะสามารถปฏิบัติรับใช้พระเจ้าในตำแหน่งเหล่านั้นได้นะคะ เรื่องราวในวันนี้อยู่ในอพยพบทที่ 31 ข้อที่ 1 จนถึงข้อที่ 11 อพยพ 31 1 ถึง 11 ซึ่งมีใจความว่า พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่าดูสิเราได้ออกชื่อ เบซาเลลผู้เป็นบุตรอูรี ผู้เป็นบุตรเฮอแห่งเผ่ายูดาห์และได้ให้เขาประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขามีสติปัญญา ความเข้าใจและความรู้ในวิชาการทุกอย่าง จะได้คิดออกแบบอย่างประณีตในการทำเครื่องทองคำเงินและทองสำริดเจียระไนพลอยต่างๆสำหรับฝังในกระเปาะและแกะสลักไม้ได้ คือประกอบวิชาการทุกอย่างและดูเถิด เราได้ตั้งผู้ช่วยอีกคนหนึ่งชื่อโอโฮลีอับบุตรอาหิสมักแห่งเผ่าดาน เราได้ ให้สมรรถภาพแก่เขาทั้งปวงที่มีฝีมือ เพื่อเขาจะได้ทำสิ่งสารพัดซึ่งเราได้สั่งเจ้าไว้นั้น คือเต็นท์นัดพบ หีบพระโอวาท และพระที่นั่งกรุณา ซึ่งอยู่บนหีบพระโอวาท และเครื่องใช้ทุกอย่างสำหรับเต็นท์ โต๊ะกับเครื่องใช้สำหรับโต๊ะ คันประทีปบริสุทธิ์กับเครื่องใช้สำหรับคันประทีป และแท่นเครื่องหอม แท่นเครื่องเผาบูชากับเครื่องใช้ประจำแท่น ขันกับพานรอง เสื้อยศเย็บด้วยฝีมือประณีต คือเสื้อยศอันบริสุทธิ์ของอาโรนปุโรหิต และเสื้อยศของบุตรของเขา เพื่อจะได้สวมปฏิบัติในตำแหน่งปุโรหิต และน้ำมันเจิมกับเครื่องหอมสำหรับสถานศักดิ์สิทธิ์ที่เราบัญชาเจ้านั้น ให้เขากระทำตามทุกประการ ถ้าเรากลับไปดูในอพยพบทที่ 25 ถึง 30 นะคะ เราจะเห็นว่านั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้เป็นระเบียบการต่างๆ ต้องสร้างอย่างประณีตตามที่พระเจ้าทรงได้ออกแบบ และพิธีการต่างๆ ที่จะต้องใช้ในพลับพลานะคะ ที่สั่งให้กับโมเสสที่ได้จัดการแล้วก็ ดูแลนะคะ ทีนี้นอกจากสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งแล้วนะคะ พระองค์ยังบอกกับโมเสสว่าพระองค์ได้เลือกสรรได้แต่งตั้งช่างให้ก่อสร้างพลับพลาเหล่านั้นที่เราได้สั่ง และก็เลือกคนนี้เพื่อให้เป็นผู้ที่คุมงานทั้งหมดนะคะ เขามีความสามารถพิเศษ คนคนนี้ชื่อว่าเบซาเลลนะคะ เขามีความชำนาญและช่ำชองอยู่แล้วในเรื่องของการออกแบบ แต่ว่าพระเจ้าต้องการให้เขามีความสามารถเพิ่มขึ้น โดยการให้เขานั้นประกอบด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า คือให้เขานั้นมีสติปัญญา มีความเข้าใจและมีความรู้ในวิชาการทุกอย่างนะคะ ดังนั้นการคิดออกแบบอย่างประณีตของเขาเนี่ยจะต้องเป็นการออกแบบที่มีความหมายของฝ่ายวิญญาณซ่อนอยู่ ทุกๆอย่างที่เขาทำจะต้องมีความหมายในฝ่ายที่พระเจ้าต้องการให้มันเป็น เขามีความสามารถก็จริง แต่เขาจะต้องไม่ออกแบบตามความต้องการความปรารถนาใจของเขานะคะ หรือว่าเขาไปรับรู้มาจากความเชื่ออื่น แล้วก็เขาก็มาใช้ในพระวิหารของพระเจ้า ไม่ได้นะคะ พระเจ้ากำหนดไว้ให้เขาทำตามสิ่งที่พระองค์ทรงออกแบบ แต่สิ่งที่ทำออกมานั้นจะมีความประณีตและสวยงามเป็นพิเศษ จะเล็งถึงความ สง่าราศีที่ส่องออกมาจากสิ่งที่เขาทำด้วยนะ และนี่คือความเชี่ยวชาญที่พระเจ้าทรงประทานให้ เหมือนเป็นสถาปนิก ที่มีความรู้ทุกอย่างเลยในเรื่องของการออกแบบนะคะ แล้วไม่เพียงแค่นี้นอกจากเบซาเลลแล้วพระเจ้ายังทรงให้ มีผู้ช่วยอีกคนหนึ่งนะที่เป็นคนรองลงมาเขาชื่อว่าโอโฮลีอับนะคะคนคนนี้นั้นเป็นคนเผ่าดานนะคะคนคนนี้ก็มีสมรรถภาพของฝีมือแล้วก็ความเข้าใจในทุกอย่างนะแต่พระเจ้าเนี่ยใช้เขาตั้งเขาขึ้นมาเพื่อจะเป็นผู้ช่วยเขาก็มีความสามารถพิเศษที่พระเจ้าประทานให้ด้วยและเขายังมีทีมงานนะคะทีมงานที่จะร่วมรับใช้กับสองคนนี้ด้วยกันในการสร้างในการทำเต็นท์หีบพระโอวาทนะพระที่นั่งกรุณา นะเครื่องใช้ต่างๆที่จะต้องใช้คันประทีปบริสุทธิ์นะคะพี่น้องตอนอาทิตย์ที่ผ่านมาเราได้เรียนเรื่องบทเรียนระวีเช้านะคะเราได้กล่าวถึงดาวิดว่าดาวิดนั้นไปเอาหีบพระโอวาทหรือว่าหีบพันธสัญญามาจากบ้านของอาบีนาดับใช่ไหมคะ แล้ว มันมีวิธีการว่าทำไมถึงออกแบบมาอย่างนั้นมันต้องเป็นคนเลวีที่จะต้องหามไม่ใช่เอาเกวียน มาใส่นะคะนั้นวิธีการต่างๆนั้นล้วนเป็นการออกแบบจากพระเจ้าและพระเจ้าก็ปรารถนาให้ทุกคนที่จะเชื่อฟังนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงบัญชาไว้เราเห็นถึงพระประสงค์ของพระเจ้าที่ไม่ให้เรานั้นละเลยและไม่ให้เราไป ลดค่าของมันนะคะอะไรก็ตามที่พระเจ้าจะกำหนดนั้นพวกเขาจะต้องเชื่อฟังและทำทุกอย่างรวมไปถึงความละเอียดอ่อนของเสื้อผ้าของปุโรหิตด้วยนะคะน้ำมันเจิมหรือว่าเครื่องหอมต่างๆที่จะต้องใช้ในสถานนมัสการของพระเจ้าพระเจ้าก็เป็นคนที่ออกแบบและก็กำหนดพระองค์เป็นผู้ที่ กำหนดส่วนผสมทุกอย่างนะคะแล้วก็กำหนดด้วยว่า เครื่องหอมของเราหรือน้ำมันเจิมที่เราได้ออกแบบนี้ห้ามนำไปใช้ส่วนตัวที่บ้านเด็ดขาดนะจะต้องใช้ในพระวิหารแล้วก็เป็นสิ่งบริสุทธิ์เอาไว้ชำระสิ่งต่างๆในพระวิหารเท่านั้นนะคะดังนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ พี่น้องคะวันนี้เราได้เรียนรู้อะไร นะพระเจ้าได้ทรงตั้งเราเรียกเราและก็เตรียมเราหลายครั้งเรารู้สึกว่า เราไม่มีความสามารถ เราเกินกำลังเพราะสิ่งที่เราเผชิญนั้นมันยากเหลือเกินนะคะในเวลาขณะที่เรารู้ถึงความอ่อนแอ แล้วเรารู้สึกว่ามันยากแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้มั่นใจก็คือว่าเวลาที่พระเจ้าวางเราตรงนั้นนะคะพระเจ้ามั่นใจว่าเราสามารถทำได้และพระเจ้าก็ไม่เคยปล่อยเราโดดเดี่ยวเดียวดายพระองค์จะประทานความสามารถให้เรามีกำลังมีสติปัญญาในการเผชิญสิ่งเหล่านั้นแต่ขอให้เราที่จะขอกำลังและขอการช่วยเหลือจากพระเจ้านะคะเราต่างมีความสามารถเฉพาะตัวของเราอยู่แล้วนะคะแต่เราจำเป็นจะต้องขอสติปัญญาเราเรียกว่าขอการเจิมจากพระเจ้าขอความสามารถที่มาจากการประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเยซูคริสต์นะคะเพื่อเราจะมีกำลังเราจะมีเขาเรียกว่าแนวทางมีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์ รวมไปถึงความคิดหรือไอเดียใหม่ๆในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า มีไอเดียหรือแนวทางความคิดสรรใหม่ๆในการบริหารธุรกิจของเรานะคะ หรือแนวคิดต่างๆ การบริการที่จะพอใจลูกค้าของเรานะคะ ทุกอย่างเราสามารถขอสติปัญญาจากพระเจ้าได้เพราะอะไร เพราะว่าพระเจ้าปรารถนาที่จะอวยพรลูกของพระองค์ค่ะ ดังนั้นสติปัญญาที่เราขอกับพระเจ้านั้น เราจะไม่ขอมาเพื่อจะตอบสนองตัณหาของเราเอง เราจะไม่ขอมาที่จะเอาไปใช้ในการหลอกลวง หรือไปเอาเปรียบ หรือไปข่มเหงคนอื่นนะคะ เราจะไม่ทำแบบนั้น แต่เราจะขอสติปัญญาเพื่อจะทำให้ครอบครัวของเรานั้นมีความรัก มีความชื่นมื่นกันมากขึ้น เราจะทำยังไงที่เราจะนำคนในครอบครัวของเราในการรักพระเจ้า ปฏิบัติพระเจ้าและยำเกรงพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าพอใจ ประการที่2นะคะ การเลือกสรรเป็นของพระเจ้า พระเจ้าจะแต่งตั้งบางคนเป็นหัวหน้า บางคนเป็นผู้ช่วย บางคนเป็นผู้ตามนะคะ ดังนั้นนี่คือตำแหน่งที่พระเจ้าทรงมอบให้ เมื่อใครก็ตามถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้า ขอให้เราซึ่งเป็นคนที่ติดตามเนี่ย เราก็จะต้องให้ความเคารพ ให้เชื่อฟังนะคะ เราจะไม่ทำตัวเป็นใหญ่ แล้วเราก็มีสติปัญญาใช่ไหม เรามีความสามารถใช่ไหม เราก็จะไม่เอาตัวเองเป็นใหญ่ในการทำให้ คนที่พระเจ้าทรงตั้งไว้เนี่ย เกิดความสับสน เกิดการงงงวย เกิดการแตกแยกนะคะ เราเป็นผู้ร่วมงาน พระเจ้าก็อาจจะแต่งตั้งเราเป็นผู้ช่วยคนหนึ่ง หรือเป็นผู้ร่วมงานที่มีฝีมือเหมือนที่โอโฮลีอับเป็นนะคะ เราก็ต้องใช้ความสามารถของเราในการสนับสนุนหัวหน้าของเรา และการที่เราทำงานร่วมกัน เราเป็นผู้ร่วมงาน เราก็ต้องให้เกียรติผู้ร่วมงานของเรา เราก็ต้องยอมฟังด้วยนะคะ เราก็จะต้องรับฟังความเห็นของคนอื่น แล้วเราก็ทำงานไปด้วยกัน เพื่ออะไร เพื่อความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพื่อภารกิจของพระเจ้านั้นจะสำเร็จ แล้วเพื่อทุกคนจะได้รับประโยชน์สูงสุด ไม่ใช่ใคร เป็นหัวหน้าแล้ว เขาก็จะต้องให้คนอื่นเชื่อฟังเขาทั้งหมดนะคะ นี่ไม่ใช่เป็นหัวหน้าที่ดีนะคะ ดังนั้นเราจะต้องมีความถ่อมใจในการร่วมงานกับทุกคนด้วยเนาะ ประการที่3นะคะ ขอให้เราทำตามทุกอย่างที่พระเจ้าทรงสั่งนะ พระเจ้าสั่ง พระเจ้ามีวิถีของพระเจ้า เวลาพระเจ้าเจิมตั้งใคร พระเจ้าก็จะนำคนนั้นนะคะ แล้วก็การนำของเขาเนี่ยจะเป็นการนำที่เชื่อฟังพระเจ้า ดังนั้นเราซึ่งถูกนำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของพี่น้องทุกๆคนนะคะ เรามีพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำหน้าเรา เวลาที่เราขอการช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดทางให้กับพวกเรา เราก็จะต้องเชื่อฟังพระองค์ เมื่อเราปรึกษาพระองค์นะคะ เราสามารถปรึกษาพระองค์ได้ทุกเรื่องเลย อย่าคิดว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องเล็กน้อย พระเจ้าไม่ใส่ใจนะคะ พระเจ้าใส่ใจทุกอย่าง พระเจ้าก็ยินดีที่จะให้สิ่งที่ตามใจเราขอเป็นบ้าง เป็นครั้งคราว เพื่อสิ่งที่เราขอนั้นไม่เป็นสิ่งที่ทำผิดบาปอะไรนะคะ เราก็สามารถขอได้นะ พระเจ้าก็ใส่ใจเหมือนกัน เมื่อพระเจ้าตอบแล้วก็ให้เราเชื่อฟังพระองค์ในทุกๆเรื่องด้วย โดยที่เราจะไม่ขัด เราจะไม่กบฏ เราจะไม่ ปฏิเสธ และเราจะไม่เอาข้ออ้างอะไรก็ตามเนี่ย มาพูดกล่าวโต้แย้งกับพระเจ้า เวลาที่พระองค์ทรงนำเรา แม้ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องที่ยากนะ โดยเฉพาะเรื่องของการอภัยให้กับคนอื่น เรื่องของการนำการคืนดี เรื่องของการที่เรายอมรับความอ่อนแอของคนอื่นนะคะ เรื่องเหล่านี้หลายครั้งเรารู้สึกว่าเรายอมไม่ได้นะคะ เราให้อภัยไม่ได้ ถ้าพระเจ้าทำงานในชีวิตของเรา พระเจ้าหวังใจว่าเราจะเชื่อฟังนะคะ พี่น้องคะดีไหม ให้เราที่จะเชื่อฟังพระเจ้าในเรื่องนี้ อย่าลืมนะ เราถูกเรียกโดยพระเจ้า และเราถูกตักเตรียมเพื่อจะถูกใช้โดยพระเจ้า อย่าได้คิดว่าเรานั้นเป็นคนที่อ่อนแอ เรานั้นไม่มีความสามารถ เรานั้นต่ำต้อยกว่าคนอื่นนะคะ ถ้าพระเจ้าเรียกเรา พระเจ้าจะเตรียมเรา และพระเจ้าจะใช้เราค่ะ ให้เรามั่นใจในพระเจ้าไปด้วยกันนะคะ อธิษฐานขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าคะ เราขอบคุณพระองค์ เราขอบคุณที่พระองค์ทรงทำให้เราได้เห็นถึงน้ำพระทัยของพระเจ้า เราถูกเลือกสรร เราถูกเรียกมาเพื่อจะปฏิบัติรับใช้พระองค์ ขอให้เรามีกำลังใจ มีสติปัญญา มีความเข้าใจจากพระเจ้า ให้เราเชื่อฟังพระเจ้า และมั่นใจในการทรงเรียก และเราจะถูกจัดเตรียม ในสิ่งที่เราเจอจะทำให้เราเข้มแข็ง ในสิ่งที่เราเจอจะทำให้เรา เรียนรู้ เมื่อเราเข้มแข็งแล้ว เราเรียนรู้แล้ว เมื่อเราผ่านกระบวนการทดสอบแล้ว เราก็จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเรียนรู้อยู่ได้ด้วย เราทั้งหลายขอฝากพี่น้องของเราตลอดทั้งวันในการเติบโต ในการเรียนรู้ไปกับพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ